สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แฟนคลับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านครับ ยินดีทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบนะครับ เข้ามาแล้วจังไดก็ขอนะครับ ขอกันเลยนะครับ กดติดตามมาเนี่ยครับพี่น้องครับ <laughs> สำหรับผู้ใดที่ ยังบ่ทันได้ติดตามนะครับกดติดตามไว้นะครับเผื่อมีข่าวสารอะไรเรื่องราวดีๆ มาเว้าสู่ฟังพี่น้องมันสิบ่ได้พลาดครับยังคลิปนี้เลยครับห้ามพลาดเด็ดขาดและคลิปนี้ต้องฟังให้จบพี่น้องครับ เดี๋ยวสิเว้านำเขาบ่รู้เรื่องครับคลิปนี้ นะครับคลิปนี้สิมาเว้าถึงในเรื่องของ อุ๋งอิ๋งครับ อุ๋งอิ๋งไปทำอะไรอีกแล้วครับวันนี้นะครับ อุ๋งอิ๋งบ่ได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับสิมาเว้าถึงในเรื่องของงานนะครับงานการแสดงของลูกสาวผลงานการแสดง นะครับ หลายคนคงจะได้เห็นอุ๋งอิ๋งเนี่ย ในบทบาทในการแสดงนี่ก็คือ MV แม่นบ่พี่น้องนะครับแสดง MV เพลงของตัวเองนี่แหละไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือของผู้อื่นก็แล้วแต่นะครับนั่นก็คือการแสดงอย่างหนึ่งนะครับ ของอุ๋งอิ๋งนะครับนอกจากที่จะขึ้นร้องเพลงขึ้นฟ้อนขึ้นล่ำเทิงฮานแล้วนะครับอุ๋งอิ๋งก็ยังมีความสามารถในเรื่องของการแสดงอยู่ นะครับ บ่น้อยหนาเด้พี่น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่น ความสามารถเพิ่นหลายพี่น้องครับ นะเพิ่นแสดงได้ดีเด้นะครับความสามารถการแสดงเพิ่นแสดงดีมากครับไปดูใน MV หรือ ซีรีส์สั้นที่เพิ่นแสดงก็ได้พี่น้องครับ แต่คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวบอกเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่อาจจะยังไม่รู้นะครับว่า อุ๋งอิ๋งมีละครเรื่องหนึ่งนะครับที่กำลังจะ on air นะครับอุ๋งอิ๋งไปถ่ายมาเรียบร้อยแล้วจะเริ่ม on air ในวันพรุ่งนี้แล้วนั่นก็คือ สงครามหมอลำพี่น้องครับนี่ฮะ เห็นไหมครับนี่ นี่คือละครเรื่องแรกในชีวิตของอุ๋งอิ๋งนะครับที่เป็นละครที่ลง ช่องทีวี นะครับที่ลงโทรทัศน์เนี่ยพี่น้อง นะครับ หลายคนนะครับก็หูข่าวมาแล้วล่ะเสร็จปัดเสร็จโทรทัศน์ ไว้ทาแล้วนะครับหลังจากที่บ่ได้เปิดไม่ว่าหลายมือหลายปีหลายเดือนนะครับ นะของผมมือกันตั้งแต่ซื้อมาผมเปิด นับครั้งได้พี่น้องครับ นะเพราะว่าอย่างทุกมือนี่ เราต้องยอมรับความจริงนะว่าทุกวันเนี่ยคนแทบไม่ค่อยได้ดูทีวีนะครับคนจะดูรายการโทรทัศน์หรืออย่างต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะ เบิ่งจากทาง YouTube เนาะ YouTube แบบไลฟ์สดแบบเทป นะครับที่เขามาลงที่หลังหรือเบิ่งแบบในโทรศัพท์ นะครับดูในโทรศัพท์มือถือเบื้องตามเพจต่างๆที่เขาไลฟ์สดขึ้นมาจังเสียพี่น้อง นะครับคือหลายคนนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ผมให้ 70-80% เนี่ยพี่น้องคนเขาไม่ค่อยดูในทีวีนะครับเว้นแต่ว่าเขามีเวลาว่างจริงๆมานั่งดูที่บ้านกับครอบครัวนะครับ บัดนี้แหละพี่น้องเขาสิได้ปัดเซ็ตถูโทรทัศน์เขาแบบ เตรียมพร้อมสำหรับหมอลำนี่ครับสงครามหมอลำละครเรื่องนี้แหละนะครับเริ่มพรุ่งนี้ครับวันที่15กันยายนนะครับ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา 1 ทุ่มตรงเป็นต้นไป นะครับ เริ่มตอนแรกพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีอุ๋งอิ๋งหรอกผมว่านะให้ผมเดานะเพราะเนื่องจากว่าอุ๋งอิ๋งไม่ใช่ นักแสดงหลักในเรื่องนี้ นะครับเท่าที่มองนะครับเท่าที่มองก็คือว่าอุ๋งอิ๋งน่าจะไม่ใช่ตัวละครหลักในเรื่องนี้ ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับดารารับเชิญนะพี่น้อง ประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นคล้ายๆกับดารารับเชิญแต่อาจจะมีฉากเยอะอยู่ นะครับอาจจะมีฉากเยอะอยู่เพราะว่าเห็นอุ๋งอิ๋งไปถ่ายเนี่ยก็หลายคิวอยู่พี่น้อง 2-3 คิวอยู่เด้แต่ก็ถ่ายแบบตั้งแต่เช้าจนค่ำเลยเด้ครับ นะถ่ายแต่เช้าจนค่ำเลยเพราะว่าคิดว่าฉากก็น่าจะหลายอยู่มันจะเป็นฉากคล้ายๆกับแบบอุ๋งอิ๋ง ไปสมัครนะน่าจะเป็นคล้ายๆกับชีวิตอุ๋งอิ๋งแหละ นะครับน่าจะเป็นตัวละครบทคล้ายๆกับชีวิตของอุ๋งอิ๋งเองก็คือไปสมัครเข้าวงหมอลำ ไปร้องเพลงเพราะว่าเห็นในตัวอย่างนะครับเห็นในตัวอย่างเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้ดู อาจจะไม่ได้เป็นคลิปวิดีโอด้วยพี่น้องจะเอาเป็นภาพให้เบิ่งครับเนี่ยฮะ นี่ พอภาพไปสมัครพี่น้อง นะครับเหมือนพอภาพไปสมัครก็คือบอสโจอ่ะพี่น้องพาลูกสาวเหมือนไปสมัครเข้าวงหมอลำนะครับและวงหมอลำในละครเรื่องนี้ก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง เป็นเวทีหลักเลยของในละครเรื่องนี้เนี่ยคือสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ยกโขยงทีมถ่ายไปถ่ายที่งานของพ่อสงกรานต์ถ้าใครจำได้นะงานทำบุญ100 วันหรือเปล่าเอ้ย100 มือหรือ100 มือหรือเปล่าบ่เนี่ยจะบ่น่าจะไม่100 มือพี่น้องคือเป็นงานเหมือนเฮ็ดบุญแจกข้าวหาพี่น้องบ่แม่น100 มือนะครับเพราะว่าพ่อสงกรานต์เพิ่นก็ เสียไปหลายปีแล้วเนาะนะครับก็คือบอสโจเพิ่นเฮ็ดบุญเมื่อหลังจากที่ปิดฤดูกาลเสร็จนะครับหลังจากที่ปิดฤดูกาล นะครับประมาณ 2-3 มื้อเพิ่นก็ได้เฮ็ดบุญก็ได้ นี่แหละก็มีทีมถ่ายละครไปถ่ายในวันนั้นด้วยนะครับเนี่ยครับ ก็จะมีแบบนี่ เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่พ่อลูกเพิ่นเห็นบ่ครับนี่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นบทบาทบอสโจก็แสดงครับพี่วัดศิวดลก็แสดงครับบิวจิตรจริยาก็แสดงครับที่เป็นหมอลำจริงๆบอยสิริชัยก็แสดงครับ ที่เป็นหมอลำแม้กระทั่งแม่พิมพา นะครับที่หลายคนอาจจะเคยเห็นช่วงนั้นมีช่วงหนึ่งที่อุ๋งอิ๋งกับแม่พิมพาขึ้นเวทีคู่กัน นะครับในกลุ่มปิดนะครับตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามาใหม่ๆเลยแต่ปีแรกๆเลย นะครับแม่พิมพาก็ไปแสดงด้วยกันครับเรื่องนี้พี่ต่ายอรทัยอย่างเสียพี่น้อง นะครับเบิ้ลปทุมราชนี่สิครับ เนี่ยครับมีฉากอุ๋งอิ๋งไห้พร้อมด้วยพี่น้องเนี่ย ถ้าผู้ใดจำได้อุ๋งอิ๋งเคยเว้าให้ฟังรอบหนึ่งว่าเพิ่นเว้าในคลิปใดบ่แน่ใจนะครับ มันได้เป็นคลิปพ่อเอกหรือเปล่าหรือคลิปผู้ใดนี่แหละนะครับ ว่า อุ๋งอิ๋งถูกตบพี่น้อง ในเรื่องนี้อุ๋งอิ๋งถูกตบครับ นะอุ๋งอิ๋งว่าอุ๋งอิ๋งถูกตบถูกผู้ใดตบก็ต้องไปรอเบิ่งพี่น้อง นะครับอุ๋งอิ๋งถูกตบครับพี่น้องไผรังแกเห็นบ่นี่ไห้งากๆพี่น้อง ไห้แล้วเนี่ยลูกสาวอ่ะ นะครับลูกสาวไห้นี่เป็นตัวอย่างนะครับตัวอย่างละครนะครับอุ๋งอิ๋งไห้ครับ มีคนแกล้งลูกสาวพี่น้องไปเอาใจซอยลูกสาวกันครับ ผู้ใดบังอาจมา เฮ็ดลูกสาวข่อยไห้วะ เฮ้ย นะครับ นี่ ว่าเพิ่นเถียงได้นี่เถียงได้นี่เนี่ยเพิ่นเถียงได้นี่ เนี่ยเห็นบ่เนี่ย เพิ่นเถียงได้นี่ เอื้อยก็เป็นหมอลำคือกันเป็นหยังคือต้องมาแกล้งมา ประมาณเนี่ยพี่น้อง นะครับเอื้อยก็เป็นหมอลำคือกันเป็นหยังคือต้องมาแกล้ง ลาอหยังประมาณเนี่ยไปแกล้งน้องประมาณเนี่ยประมาณนี้แหละพี่น้องผมก็จำคำบอกมาได้ นะครับ ผมก็ คงจะเดาว่าเป็นหมอลำคือกัน หนึ่งในนั้นมีหมอลำ นั่นก็คือ บิวจิตรจริยา อาจจะเป็นพี่บิวจิตหรือเปล่าตบน้องอ่ะนะครับอาจจะเป็นพี่บิวจิตแกล้งน้องหรือเปล่า ก็ต้องไปรอชมนะครับ ว่าละครจะเป็นยังไงนะครับเข้มข้นขนาดไหนขึ้นชื่อว่าสงครามหมอลำเดือดแน่นอนแหละพี่น้องเบิ่งจากตัวอย่างกระตบกันเป๊ะปะเป๊ะปะอยู่ นะครับก็สงครามระหว่างหมอลำสองวง นะครับพ่อเอะระเบียบกับมาพี่น้อง นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับที่จะเอามาให้พ่อๆแม่ๆ FC ได้ เป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะครับว่าน่าจะสนุกขนาดไหนเนี่ยเห็นบ่เนี่ย อุ๋งอิ๋งไปฟ้อนไปล่ำให้เพิ่นเบิ่งเห็นบ่เนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่เนี่ยเบิ้ลปทุมราชนี่น่ะ ยืนข้างๆกันนะ เนี่ย มีขึ้นเวทีด้วยเห็นป่ะพี่น้อง มีขึ้นเวทีด้วยนะ เนี่ยเหมือนจะเป็นขึ้นเวทีประกวดหรือออดิชั่นหรือเปล่าบ่แน่ใจ นะครับนี่ในละครนะครับเป็นภาพในละคร เป็นภาพตัวอย่างในละคร เรื่องนี้นะครับ เนี่ยครับเห็นป่ะนี่ มีฮอดช่วงแบบตอนนี้ ซ้อมล่ำประมาณเนี่ยซ้อมร้องซ้อมล่ำ เนี่ย เห็นบ่แต่ฮักบ่พี่น้องสุดเพิ่นแต่ฮักแต่ฮักนะครับถือว่าเฮ็ดภาพออกมาได้แบบน่าดูนะครับทำภาพออกมาได้น่าดู นะครับเอามาให้เบิ่งเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเรียกน้ำจิ้มครับ เรียกน้ำย่อยบ่เรียกน้ำจิ้ม <laughs> นะครับเนี่ยนะครับภาพนี้ก็ตาฮักพี่น้องเดี๋ยวขยายให้เบิ่ง เนี่ย เอาผู้ใดได้เบิ่งตัวอย่างแล้ว ลูกสาวเพิ่นว่าจังไดครับนี่คำนี่เนี่ยตอนเนี่ยฉากเนี่ยเพิ่นว่าจังได เหมือนเพิ่นว่าถ้าเพิ่นฮักถ้าเพิ่นคบกันอีหลีเหมือนโลกนี้สิเป็นสีชมพู โลกนี้สิเป็นสีชมพูเนาะอย่างประมาณนี้แหละนะครับถ้าผมจำบ่ผิดนะ นี่ฉากนี้ตาฮักพี่น้องนะตาฮักตาฮักครับ ฉากนี้ตาฮักหลาย แล้วก็อันนี้เป็นฉากร่วมกับผู้ใดบ่แน่ใจครับนี่ อันนี้เป็นฉากอะไรไม่รู้น่าจะเป็นฉากสมัครหรืออุ๋งอิ๋งมาสมัครอะไรที่ร้าน หรือเปล่านะครับ เนี่ย คนที่อยู่ข้างหน้าอุ๋งอิ๋งบ่แน่ใจว่าผู้ใดนะครับเหมือนจะเป็นนุชเวลาวันหรือเปล่า ผมก็บ่แน่ใจครับ นะเพราะว่าเรื่องนี้ก็มีพี่นุชวิลาวันนะครับเหมือนกันนะครับที่จะแสดงในเรื่องนี้นะครับมีเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างบางส่วนบางตอนนะครับที่ผมเอามาให้เบิ่งก่อน นะครับเนี่ยอุ๋งอิ๋งขึ้นประชันกับใครไม่รู้นะครับนี่ในฉากนะครับในละคร เนี่ย ขึ้นร้องประชันกับใครไม่รู้นะครับ เห็นมานี่ นะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าเท่าที่ดูก็เหมือนอุ๋งอิ๋งจะมีบทบาทเยอะอยู่นะครับอุ๋งอิ๋งมีบทบาทเยอะอยู่ นะครับแล้วก็มีนี่หลักๆเลยนางเอกของเรื่องนะครับก็คือพี่ต่ายอรทัยเนี่ยครับอันนี้เนี่ยเป็นฉากที่ขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในงานบุญของทำบุญหาพ่อสงกรานต์นะครับนี่แหละที่เพิ่นไปทายถึงเวทีจริงๆอ่ะพี่น้อง ที่บอสโจบอกว่ามีพี่ต่ายอรทัยด้วยในงานวันนั้นนะครับนี่แหละเขาไปทายครับ ประมาณนี้ครับเนาะจังไดก็ฝากติดตามลูกสาวคอยเป็นกำลังใจให้ลูกสาวด้วยพี่น้องเด้อนะครับในละครเรื่องนี้นะครับไปเบิ่งครับผู้ใดกลั่นแกล้งลูกสาวเฮา นะครับ ไผกลั่นแกล้งลูกสาวนี่เตรียมตัวเด้อระวังตัวไว้เด้อ <laughs> นะครับโอเคครับนี่คลิปนี้ก็มาบอกข่าว เล่าข่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้เตรียมตัวนะครับได้รับรู้รับทราบนะครับเพื่อหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอเมื่อใดเนาะเมื่อใดสิได้เบิ่ง นะครับเห็นแต่ตัวอย่างบ่ฮู้มื้อฮู้เว้นว่าเขาสิฉายมื้อใดเขาสิ ลงจอมื้อใดนะครับก็คือวันจันทร์ พรุ่งนี้นะครับ 1 ทุ่มตรงจันทร์ถึงพฤหัสนะครับทางช่องวัน 31 ไปเป็นกำลังใจ นะครับให้กับดาราศิลปินที่เขาแสดงในเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะก็อุ๋งอิ๋งก็ถือว่า ก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องนี้ก็สนับสนุนกันไปครับให้กำลังใจลูกสาวครับเป็นผลงานเรื่องแรกของลูกสาวอาจจะไม่เยอะก็ยังไงก็ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆคนครับ เนาะ สำหรับคลิปนี้การลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้ามีเรื่องราวข่าวสารดีๆสิมาบอกสู่ฟังอีกครับพี่น้องครับสวัสดีครับ